จะกินหมาล่าสายพานแบบ save cost โดยจะเลือกกินแต่ไม้ละ
โดย
5 บาทแบบนี้หมูไก่แฮมแล้วก็พวกเส้นๆเนี่ยแค่
นี้
10 บาทใครที่ไปกินหมาล่าสายพานแล้วรู้สึกว่างบบานเป็นดอกทานตะวันแนะนำให้มาที่สุกี้หลินหลินเลยครับ
บาท
แล้วทีเด็ดคือซุปสามารถเลือกความเผ็ดได้จัดมาแบบ
ครับ ผม
2 ใจ 2 ได้ที่ปุ๊บก็จัดไม้ละ
ซุป
5 บาท 10 บาทมารัวๆเมนูของทางร้านเนี่ยมี
คือ
99 อย่างสีม่วงกับสีเขียวไปแล้วสัก3-40
เป็น
เมนูครับ
เป็นไงน่ากินไหม
แต่ระหว่างที่เราพยายามจะใจแข็งไม้ละ
พวก
20 แล้วก็แบบถาดมันเหมือนเดินมายั่วเราแล้วบอกว่ากินฉันสิกินฉันสิ 20 บาทได้ไอ้ลูกนี้มา
20
3 ลูก เนื้อเน้นๆ และไอ้ผมก็ดันเผลอใจปล่อยจอยเหลือบไปเห็นเนื้อในถาด plate ที่มีลายสวยราวกับภาพวาดนี้ความสัมพันธ์ของผมกับสายพานเหมือน
สด ตอน
toxic relationship แล้วครับเราตั้งใจจะมาแบบประหยัดแต่ก็ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนี้เป็นอะไรวิ่งผ่านหน้าก็หยิบมาหมด
ถึง ตอน
ไม่ว่าจะสันคอหมูสันคอวัวนอกสันในฟาดเรียบซัดเละเลยครับงานนี้กี้หลินหลินนี่ผมกินตั้งแต่สาขาเมืองทองตอนนี้มาเปิดอีกสาขาที่เส้นหลุยซอย
สัน สุก จน
3 ร้านเปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึงตี
รัด
3:30มาลองกันนะครับ